สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ทุกๆ ท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลขฮานอยทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ลุยฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เดินทางทำบุญท่านผู้ชม เป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะท่านผู้ชม ได้ผ่านพ้นมาแล้ว มื้อใดบ่ได้ลงคลิปฮานอย แอดมินหนูน้อยกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อค่ะเด้อ บ่ว่างอีหลีท่านผู้ชม เดินทางไปหม่องนั้นไปหม่องนี้ ช่วงเทศกาลติดงานท่านผู้ชม ติดงานทำบุญ ทำบุญบ้าน แล้วกะโตหนูน้อยไปทำบุญทางวัดแหน่เนาะท่านผู้ชม ช่วงเดินทางเดินสายทำบุญท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม บัดที่นี้ภารกิจกะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ลุยฮานอย ลุยลาวกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เข้าโหมดทำงานแล้วท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม ทางช่อง YouTube แต่ว่าทางกลุ่มไลน์ลงทุกวันเด้อท่านผู้ชม ลงไลน์ทุกวันนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนำหมู่ แอดไลน์สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ แอดไลน์สแกน QR code แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยบ่ได้วางแนวทางของพ่อเซียงเงิดนำเด้อค่ะเด้อ ข้อมูลพ่อเซียงเงิดตัวเลขซ้ำกันท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยทักไปหาพ่อแล้ว พ่อยังบ่ทันได้ทักมาอยู่ หนูน้อยก็เลยบ่ทันได้นำมาเด้อค่ะเด้อ ถ้าพ่อแก้ตัวเลขให้ เดี๋ยวหนูน้อยนำมาวางอีกเป็นคลิปหนึ่งเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้มาเบิ่งแนวทางของหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมนะคะ ประจำงวดวันที่ 17/4/68 นอยมัดรวม โอ้ยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยตายรัฐบาลไทย ตายอย่างเขียดเลยท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ 0 1 7 823 นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งเว้ากันเนาะท่านผู้ชม หนูน้อยฝันคักฝันแน่ เลขรัฐบาลไทย หนูน้อยก็เอาตรงๆ แขนๆ เลยท่านผู้ชม เลขออก 85 น่าเสียดายมาก ตายยังเขียดท่านผู้ชม เด่น 0 กับ 1 มื้อนี้หนูน้อยเจาะให้วิ่ง 1 รูด 1 นะคะ 15 คู่วินนะคะ 01 07 08 02 03 17 18 12 13 78 72 73 82 83 และ 23 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมู่บ้านนี่สามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม ท่านใดอยู่ในกลุ่ม เมื่อวานนี่สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ 409 5008 สามตัวแตก 409 เข้าสองรอบพิเศษปกติ สามคู่ท่านผู้ชม อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้อัดคลิปผิดท่านผู้ชม กดหยุดวิดีโอแล้วก็ลืมกด มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม อ่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่น 0 กับ 1 วิ่งรูดฟันเจาะ 1 นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ 07 18 12 13 72 และ 73 นะคะ สองคู่วัดใจ 07 กับ 18 เด่นประจำวันชน 1 กับ 7 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เน้นสามรอบเด้อท่านผู้ชม พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุด กาชาดอย่าฟ้าวลงเด้อค่ะเด้อ กาชาดยังหลุดอยู่นะคะ หากท่านใดที่จะไปรอบกาชาด รอให้รอบกาชาดเข้าก่อน มื้อต่อไปค่อยลงทุนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แอดมินหนูน้อย เน้นย้ำสามรอบพิเศษปกติแล้วก็ VIP ได้แล้วคือหยุด แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ต่อมาชุดสามตัว สำหรับท้ายคลิปนี้ หนูน้อยสิมีภาพบรรยากาศที่หนูน้อยไปเบิ่งพิธีบวงสรวง เปิดเนตรดวงตาองค์พญานาคเจ็ดเศียรมาให้เบิ่งนำเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ